เออทำไมไม่เต้นอ่ะ ทำไมไม่เต้นอ่ะ
สวยไม่เต้นอ่ะ ไม่เอามาด้วย
โอ้ย นี่ได้ไปโรงพยาบาลนะ โอ้ไนมอนเหนื่อยแล้วเหรอ โอ้ พอดีเลยเรามาช่วงพระอาทิตย์ตกดิน
มีมาอีกได้ไหม
มาช่วงพระอาทิตย์ตกดินพอดี
เลมอน อะไรเนี่ยอะไร
ตรงไหน กุญแจรถไงลูก
สีแดงๆนะ
อ่ะเต้นนะอ่ะเต้นนะ
ไหนขอดูหน่อยไหน ไหนขอดูหน่อย
ไหนไหน
จับได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวไม้มันดีด
เลยดิ
ไม้มันมีมอเตอร์
มอเตอร์อะไร
ดู เนี่ยดูอันนี้อ่ะ
เล่นเลยเอาทำแบบเนี้ย อย่าพูดอย่าพูด เนี่ยเอาคำไหนเนี่ย
โอ้เรามาช่วงพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลยเนี่ย
ไหน
พระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย แต่กล้องไม่โฟกัสอ่ะ
ว้าว
โอ้พระอาทิตย์ตกดิน
เอาเป็น ว่า
แม่อยากกินขนมจีนอ่ะ ขนมจีนเขาเรียกข้าวอ่ะ โอ้ยังสูงยังสูง พรุ่งนี้คุณแม่ทำงานแล้ว โอ้มีผู้รับชมหนึ่งคนคือ อีพี่หอมนี่เอง
โอ้ย
ฮ่าดีว่ะ
มาด้วยกันเลย
เออมาด้วยกันด้วยนะเปิดดูกันเองอ่ะ จะกระจี้ดีว่ะ ฮะ แล้วหอมขี้เกียจเดินนะนั่งนั่งบนรถแล้วก็ดูกันเองเนี่ยสุด <coughs> แล้วคุณจะกลับบ้านยังครับ
ยัง
ทำไมหนูยังไม่กลับอ่ะ แม่หิวข้าวแล้วครับ เชิญเข้ากล้องหน่อย เชิญป้าหอมเข้ากล้อง โอ้ป้าหอมมาแล้วครับ ดูกันเองอ่ะ
โอ้ยไม่กัน
โอ้จะเชิญอ่ะทำไมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้เดินระวังจะไปตกนะลูก แล้วตรงนี้กุฏิพระเก่าเหรอ โอ้ โอ้วังเวงอยู่นะกลางคืนอ่ะ เป็นแม่หญิงเดียว ทำไม มาไม่หมดแรงหรือไงวะ จะใช้ไฟแล้วมันละอ่ะไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยคนดูเจ็ดเจ็ดหมื่นกว่าคนแล้ว เฮ้ยม่อนอย่าอ้วกนะ
ว่านะน้ำเปล่าแม่มีนะ
มันแค่
กินอย่างนี้เดี๋ยวระวังนะนั่งหลัง
จะพูดว่า
มัน
ฮะ
มันมันสตรอเบอรี่
แบบนี้
ไหนยิงเดียว
โอ้ยพอเหอะ
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่มีคนดูตอนไลฟ์แต่ว่ามันไม่มีคนดูตอนนี้เยอะนะ
เฮ้ยถ้าไลฟ์ใน TikTok คนดูเยอะอ่ะ อันนี้ TikTok อ่ะ
ไม่มีคนดูอะไลฟ์ดูละ ไปกลับบ้านเราดีกว่า
คนติดตามถึงพันแล้วเหรอ
โอ้โห พี่ชัย ไปแล้ว
ไม่ต้องซื้อ
ไปไปกลับบ้านเดี๋ยวา